ไม่คิดไม่ฝันขุดพื้นซ่อมชั้นใต้ดินเจอหม้อดินแตกๆโคตรตะลึงเจอเหรียญทองมูลค่ามหาศาลตามรายงานพบว่าคนงานขุดพื้นเพื่อซ่อมแซมชั้นใต้ดินของโรงละครเครโซไนในเมืองโคโมประเทศอิตาลีพบหม้อดินใบหนึ่งที่มีรอยแตกร้าวจนเห็นของด้านในสีทองอร่ามเมื่อตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนก็ต้องตะลึงปรากฏว่าบรรจุเหรียญทองหลายร้อยเหรียญอยู่ข้างในหลังจากรายงานต่อทางการแล้วคนงานได้เคลื่อนย้ายสมบัติเพื่อตรวจสอบที่มาให้ละเอียดยิ่งขึ้นและนำไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์โดยกระทรวงมรดกวัฒนธรรมระบุว่าเหรียญทองคำที่พบยังคงสภาพสมบูรณ์มีอายุตั้งแต่สมัยจักรพรรดิโรมันองค์สุดท้ายศตวรรษที่ 5 ขณะที่สื่ออิตาลีรายงานว่าแม้ว่าจะยังไม่มีการเปิดเผยจำนวนเหรียญทั้งหมดและมูลค่าโดยรวมที่แน่ชัดแต่คาดว่าเหรียญอาจมีมูลค่าหลายล้านดอลลาร์เลยทีเดียวทั้งนี้เครโซไนตีอาเทอร์ในโคโมเปิดตัวในปีค.ศ. 1870 ต่อมาถูกดัดแปลงเป็นโรงภาพยนตร์ก่อนที่จะปิดอย่างเป็นทางการในปีค.ศ. 1997 ซึ่งก่อนหน้านั้นรัฐบาลท้องถิ่นได้อนุญาตให้รื้อถอนอาคารเพื่อเปลี่ยนเป็นคฤหาสน์หรูหราแต่หลังจากค้นพบไหทองคำรัฐบาลอิตาลีก็ตัดสินใจเลื่อนการก่อสร้างเพื่อรองรับงานขุดค้นในกรณีที่มีสมบัติโบราณฝังอยู่ใต้ดินมากกว่านี้